คุณเคยตั้งคำถามไหมครับว่าทำไมดินแดนที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเกือบทั้งปี มีประชากรไม่ถึงแสนคน และดูเหมือนไม่มีอะไรเลย นอกจากหิมะกับความหนาวเย็น ถึงกลายเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจโลกแย่งชิงกันอย่างเงียบๆ หรือแท้จริงแล้ว กรีนแลนด์ไม่เคยเป็นดินแดนรกร้างอย่างที่เราเข้าใจ แต่เป็นหัวใจของประวัติศาสตร์การเงิน อำนาจ และภูมิรัฐศาสตร์ที่ถูกซ่อนไว้ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตรกันแน่ครับ ถ้าผมบอกคุณว่า ใต้น้ำแข็งของกรีนแลนด์ไม่ได้มีแค่น้ำแข็ง แต่มีเงิน มีทรัพยากร และมีอำนาจในการกำหนดอนาคตของโลก และถ้าผมบอกคุณอีกว่า เหตุผลที่โดนัลด์ทรัมป์เคยเสนอซื้อกรีนแลนด์ไม่ได้เป็นเรื่องตลก ไม่ได้เป็นความเพ้อฝัน แต่เป็นการคิดเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกและเย็นชากว่าที่หลายคนคิด คุณจะยังมองกรีนแลนด์เหมือนเดิมอยู่ไหมครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องเริ่มจากจุดที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจคำว่าเงินอย่างที่เราเข้าใจกันในวันนี้ ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน กรีนแลนด์เป็นบ้านของชนพื้นเมืองอินูอิต ระบบเศรษฐกิจของพวกเขาไม่มีเหรียญ ไม่มีธนาคาร ไม่มีดอกเบี้ย มีเพียงการแลกเปลี่ยน ความอยู่รอด และความสมดุลกับธรรมชาติครับ ทรัพยากรทุกอย่างมีคุณค่าในเชิงการดำรงชีวิต ไม่ใช่ในเชิงกำไร ปลาวาฬคือพลังงาน เสื้อผ้าและอาหาร น้ำแข็งไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตครับ แต่เมื่อโลกภายนอกเริ่มรู้จักคำว่ามูลค่ามากกว่าคำว่าความพอเพียง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างช้าๆ และเจ็บปวดครับ ศตวรรษที่ สิบ ชาวไวกิ้งจากนอร์สเดินทางมาถึงกรีนแลนด์ พวกเขานำระบบกรรมสิทธิ์ การค้า และแนวคิดเรื่องทรัพย์สินส่วนบุคคลเข้ามา กรีนแลนด์เริ่มถูกบันทึกในแผนที่โลก ไม่ใช่ในฐานะบ้านของผู้คน แต่ในฐานะทรัพยากรที่ยังไม่ถูกใช้ ต่อมาเมื่อเดนมาร์กเข้ามาปกครอง กรีนแลนด์ถูกผนวกเข้าสู่ระบบจักรวรรดิ ระบบการเงินแบบอาณานิคมเริ่มทำงาน ทรัพยากรถูกดึงออกไป มูลค่าถูกสร้างที่ศูนย์กลางอำนาจ แต่ความมั่งคั่งไม่เคยไหลกลับมาอย่างเป็นธรรมครับ ตลอดศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กรีนแลนด์กลายเป็นพื้นที่ทดลองทางเศรษฐกิจ การล่าวาฬเชิงอุตสาหกรรม การทำเหมือง การพึ่งพาเงินอุดหนุนจากเดนมาร์ก ทั้งหมดนี้ทำให้เศรษฐกิจกรีนแลนด์ไม่ล้มแต่ไม่โต เป็นระบบที่อยู่รอดได้ แต่ไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองครับ แล้วแล้วจุดหักมุมครั้งใหญ่ก็มาถึงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อโลกเริ่มตระหนักว่าน้ำแข็งกำลังละลาย แต่สิ่งที่โลกพูดถึงไม่ใช่แค่ภัยพิบัติทางสภาพภูมิอากาศ หากคือโอกาสทางการเงินครับ ภายใต้น้ำแข็งของกรีนแลนด์มีแร่หายากจำนวนมหาศาล Rare Earth Elements ที่จำเป็นต่อแบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้า อาวุธยุคใหม่ และเทคโนโลยี เอ ไอ มียูเรเนียม มีเหล็ก มีทรัพยากรที่โลกยุคดิจิทัลขาดไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด กรีนแลนด์ตั้งอยู่บนเส้นทางเดินเรือใหม่ของอาร์กติก เส้นทางที่สั้นกว่า ถูกกว่า และมีศักยภาพในการเปลี่ยนโครงสร้างการค้าโลกครับ นี่คือจุดที่การเงินกับภูมิรัฐศาสตร์เริ่มทับซ้อนกันอย่างสมบูรณ์ ใครคลุมกรีนแลนด์ คนนั้นไม่ได้แค่คลุมแร่ แต่คลุมเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกในอนาคต และนี่เองคือเหตุผลที่โดนัลด์ทรัมป์พูดประโยคที่ทำให้โลกหัวเราะ สหรัฐอเมริกาควรซื้อกรีนแลนด์ หลายคนมองว่านี่คือมุก คือความไม่เข้าใจการทูต แต่ในโลกของการเงินและอำนาจ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาลอยๆ ครับ ทรัมป์มองกรีนแลนด์ในฐานะสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ เหมือนกับที่สหรัฐเคยซื้อ阿拉สกาจากรัสเซียในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งในเวลานั้นก็ถูกหัวเราะเยาะเช่นกัน ถ้าสหรัฐคลุมกรีนแลนด์ สหรัฐจะคลุมการทหารในอาร์กติก จะตัดจีนและรัสเซีย จะควบคุมทรัพยากรสำหรับเศรษฐกิจเทคโนโลยี และจะสร้างแต้มต่อเชิงการเงินในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปสู่พลังงานใหม่ครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า รูปแบบนี้ยิ่งชัดเจนขึ้น จีนลงทุนในเหมืองแร่ รัสเซียขยายฐานทัพอาร์กติก สหรัฐเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคงในภูมิภาคนี้ เดนมาร์กพยายามรักษาอธิปไตย ขณะที่กรีนแลนด์เองเริ่มตั้งคำถามว่า เราจะเป็นแค่หมากบนกระดานโลก หรือจะเป็นผู้เล่นด้วยตัวเอง แต่ปัญหาคือระบบการเงินของกรีนแลนด์ยังเปราะบาง ยังพึ่งพาเงินอุดหนุน ยังขาดโครงสร้างทุน ยังเสี่ยงต่อการถูกครอบงำโดยทุนต่างชาติครับ นี่คือกับดักแบบเดียวกับที่หลายประเทศทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เคยตกมาแล้ว ประวัติศาสตร์การเงินสอนเราว่า ทรัพยากรไม่เคยทำให้ประเทศรวยโดยอัตโนมัติ มันทำให้คนที่ควบคุมระบบรวยครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คุณคิด ถ้าวันหนึ่งกรีนแลนด์กลายเป็นศูนย์กลางทรัพยากรของโลกใหม่ ใครจะได้กำไร ใครจะจ่ายต้นทุน และใครจะเป็นคนเขียนกติกา กรีนแลนด์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ เพราะมันสะท้อนอนาคตของโลกทั้งใบ โลกที่การเงิน เทคโนโลยีและอำนาจรัฐหลอมรวมกัน โลกที่น้ำแข็งละลาย แต่ความขัดแย้งร้อนแรงขึ้น และโลกที่คำว่ามูลค่าถูกนิยามใหม่อีกครั้งครับ ประวัติศาสตร์ไม่ได้บอกเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่มันเตือนเราว่ารูปแบบเดิมๆกำลังเกิดซ้ำ คำถามคือเราจะมองเห็นมันก่อน หรือหลังที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วหรือไม่ และถ้าวันหนึ่งคุณได้ยินข่าวว่ากรีนแลนด์กลายเป็นศูนย์กลางของโลกขึ้นมา อย่าเพิ่งแปลกใจครับ เพราะบางทีประวัติศาสตร์การเงินบทต่อไป อาจถูกเขียนขึ้นใต้ผืนน้ำแข็งที่คุณเคยมองข้ามมาตลอดทั้งชีวิตก็ได้ครับ